ตอนนี้นะคะมาถึงหลังบ้านเชฟแล้วค่ะ เดี๋ยวอาหมวยก็จะ ไปทานข้าว เย้ จะบอกเลยว่าที่นี่ มาเชียงใหม่ต้องมาหลังบ้านเชฟนะ เพราะว่า ร้านนี้มีชื่อจริงๆนะคะ แล้วก็ขอการันตีเลยว่าอาหารอร่อยนะ ใครที่ชอบสไตล์แบบแนวธรรมชาตินะ ที่นี่อาหมวยแนะนำเลยนะคะ สวยจริงๆเนาะ
ร้าน Chef House เป็นร้านที่สร้างขึ้นจากความรักของเชฟที่มีใจรักการทำอาหาร วันนี้หมวยพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติและชิมอาหารอร่อย และความพิถีพิถันของเชฟที่เลือกคุณภาพอย่างดีเยี่ยมค่ะ
นี่ค่ะ มาถึงหลังบ้านเชฟแล้วค่ะ ต้องมาเจอเชฟนิวค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับสู่หลังบ้านเชฟครับครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาที่เชียงใหม่สันกำแพงแวะมาค่ะ หลังบ้านเชฟ
ยินดีครับ
บอกเลยค่ะว่าอร่อยมากๆจริงๆ <laughs> รับประกันค่ะ
ครับ ครับ
ก่อนที่เราจะทานเนาะเราก็ต้องมี welcome drink นะคะ จากทางหลังบ้านเชฟเนาะน้ำลำไยค่ะ
ซีซั่นนี้เชฟใช้วัตถุดิบที่ มีในบ้านเราทั้งหมด นะครับแล้วก็ อาจจะ หน้าฝนด้วยบางคนอาจจะออกไปทานอาหารยากอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยจับเป็นแบบ
พูดถึงอาหาร Fusion Cuisines ที่ร้าน Chef House หมวยเชื่อว่าการทำอาหารคือศิลปะ และเป็นการผสมผสานวัตถุดิบที่แตกต่างกัน คือการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกบนจานอาหาร ทุกจานที่ออกไปคือผลลัพธ์ของความคิดสร้างสรรค์และความตั้งใจของเชฟ
คือมันเป็นอาหารฟิวชั่นอะรู้สึกดีใช่ใครที่ชอบอาหารฟิวชั่น ต้องชอบอะ
นอกจากวัตถุดิบแล้ว สิ่งสำคัญของการเริ่มต้น คือแนวคิดที่ได้รังสรรค์แต่ละเมนูในแต่ละฤดูกาลให้เข้ากับการทำอาหาร เพื่อสร้างสรรค์เมนูอาหารที่ไม่เพียงอร่อย แต่ยังมีความหมายและเรื่องราวซ่อนอยู่เบื้องหลัง ทุกจานอาหารของเชฟ คือผลงานศิลปะที่เล่าเรื่องราวผ่านรสชาติและรูปลักษณ์
ขวามือนะครับอันนี้จะเป็นอกไก่นะครับผมเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของเชฟนะครับเพราะว่าอกไก่มันมีความแน่นนะครับผมก็เชฟจะเสิร์ฟอกไก่ให้มีความนุ่มนะจากการนำไปซูวีนะครับผมด้านบนนี้จะเป็นตัวบีทรูททาท่านะครับ เสิร์ฟกับตัวซอส chicken red wine sauce นะครับ Enjoy ครับผม
และสิ่งที่หมวยสัมผัสจากอาหารทุกๆเมนูที่ได้ทาน นั่นคือเชฟใส่ความรักและความใส่ใจลงไปในทุกขั้นตอน เพราะทุกคำที่ได้ลิ้มรสชาติ มีแต่ความนุ่มละมุนละไม และเต็มไปด้วยความอร่อย และหมวยเชื่อว่า อาหารที่ดีที่สุดคืออาหารที่ทำด้วยใจ อาหารที่ร้านเชฟเฮาส์ไม่เพียงอร่อย แต่ยังเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขค่ะ
เป็นสูตรจากทางร้านเชฟจริงๆเนาะโอ้โหสูตรนี้กว่าเชฟจะทำมาได้ก็รู้สึกจะลำบากอยู่เหมือนกันเพราะเป็นสูตรของคุณยาย แอบรู้มา อร่อย
ที่เชฟเฮาส์ต้องการให้ทุกมื้ออาหารของลูกค้าเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ และสร้างสรรค์เมนูที่ตั้งใจให้กับลูกค้าเป็นการเติมเต็มความสุขอิ่มอร่อยและคุณภาพอาหารอย่างเลิศรสจริงๆค่ะ
ถ้าใครดูคลิปของอาหมวยพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวทางร้านก็จัดเครื่องดื่มพิเศษให้นะครับหนึ่งแก้วก็บอกว่ามาจากรายการอาหมวยพาเที่ยวนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับพิเศษให้เลย
โอ้ย วันนี้หมวยพาเที่ยวก็ต้องขอตัวก่อนนะคะแหมมาทาน <laughs> ร้านอาหาร กับเชฟนิวนะคะ หรือว่าหลังบ้านเชฟนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าไงก็แวะมานะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ